วันนี้จะพาย้อนกลับไปดูพระเอกมานพ อัศวเทพนะครับในยุคแรกๆที่เข้าวงการมาในปี สองพันห้าร้อยหก ก็คือเรื่องนี้แหละครับเรื่องนางสมิงพรายนี่คู่กับนางเอกนะครับตรึงใจวิไลลักษณ์แต่ว่าคุณมานพนั้นไม่ได้เป็นพระเอกนะครับพระเอกของเรื่องจะเป็นมิตรชัยบัญชาส่วนคุณมานพนะครับก็มาในชื่อนาวินเทพโยธีนะครับเล่นเป็น ตัวประกอบนะครับซึ่งต้องประกบกับพระเอกมิตรชัยบัญชามีฉากคิวบู๊ด้วยนะครับยุคแรกๆที่แสดงนะครับจะเป็นหนัง สิบหก มม ภาคสดๆนะครับแล้วคุณมานพในชื่อนาวินเทพโยธีก็ไปแสดงเป็นพระเอกในหนังเรื่องพิชิตทรชนนะครับที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับแต่ว่า พิชิตทรชนนั้นไม่มีฟิล์มเหลือให้ดูแล้วนะครับแสดงเป็นพระเอกเรื่องแรกก็ดวงยังไม่ค่อยดีนะครับก็เลยไปเป็น ตัวประกอบหนังที่คุณสมบัติเมธานีแสดงเป็นพระเอกอีก สองสาม เรื่องนะครับ วันนี้ที่ผมต้องย้อนอดีตนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทราบข่าวนะครับว่าคุณมานพ อัศวเทพนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ ศพตั้งสวดอยู่ที่วัดเจ้าอามนะครับก็เป็นวัดซึ่งอยู่ในซอยบ้านที่คุณมานพ อัศวเทพเคยอยู่นั่นแหละครับคุณมานพนั้นเกิดปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับมีชื่อจริงว่าวิริยะ จุลมกรนะครับเป็นทหารเรือนะครับก่อนที่จะมาแสดงหนัง ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณมานพจะต้องมีฉากคิวบู๊กับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับนี่ครับคุณมานพนะครับ นี่ครับเล่นกับกล้องครับต่อยกับพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ เรื่องแรกที่แสดงก็ เรียกว่าได้ประกบกับพระเอกรุ่นพี่นะครับก็คือมิตรชัยบัญชานะครับ คุณมานพนั้นเริ่มไปมีชื่อเสียงเมื่อตอนเล่นหนัง สามสิบห้า มมนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อจาก นาวินเทพโยธีนะครับเป็นมานพ อัศวเทพ จากเรื่องนี้แหละครับ สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับอยู่ตรงกลางนะครับ เรื่องละครเร่นะครับของอัศวินภาพยนตร์นะครับ ถ่ายทำในระบบ สามสิบห้า มม ภาคเสียงไว้ในฟิล์มนะครับเรื่องนี้เล่นเป็นบุญเอก ส่วนที่ดีดแอคคอร์เดียนอยู่ข้างๆก็คือคุณลุงสุคนคิ้วเหลี่ยมนะครับละครคณะครูทัศน์นะครับซึ่งมีคุณสหัสบุญหลงนั้นเป็นหัวหน้าคณะนี่ครับพระเอกละครเรียกว่าละครเร่นะครับ คุณมานพ อัศวเทพนั้น ในเรื่องนี้จะต้องรับบทเป็น ตัวละครที่ต้องร้องเพลงนะครับแล้วก็เกิดร้องเพลงไปถูกใจคุณจารุวรรณปัญโยภาสนะครับแม่ของคุณหมิวลลิตานั่นแหละครับ เรื่องนี้แสดงด้วยนะครับแล้วก็เลยชักชวนให้ไปเป็นนักร้องในบาร์อยู่ในกรุงเทพ ฉากนี้เป็นฉากที่เจรจานะครับที่จะ นี่ครับคุณจารุวรรณปัญโยภาสนะครับ ชวนคุณมานพไปเป็นนักร้องนะครับบอกว่าจะมีรายได้ดีกว่าที่จะอยู่เป็นละครเร่นะครับนี่หม่อมหลวงรุจิรานะครับจริงมีคุณชฎิลด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนนั่นคุณประวิตรสุจริตจันทร์นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ นี่นางเอกครับคุณสุทธิสาพัฒนุชนะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า ทั้งคู่นี่รักกันแต่ว่าคุณมานพนั้นต้องการจะลองเปลี่ยนนะครับเผื่อว่าจะโด่งดังขึ้นมาได้นะครับก็เป็นตามประสานะครับ ของนักแสดงนะครับนี่แหละครับชีวิตของคุณมานพตอนที่มาเป็นนักร้องอยู่ในบาร์หรือในไนท์คลับในกรุงเทพนะครับ แล้วเรื่องนี้นะครับเรื่องชู้ของคุณเปียกโปสเตอร์นะครับก็นำคุณมานพอัศวเทพนั้นไปแสดงนะครับเรียกว่าเป็นบทเด่นนะครับประกบกับคุณกรุงศรีวิไลส่วนนางเอกเป็นนางเอกใหม่นะครับก็คุณวันดีศรีตรังนะครับ ตอนต้นๆจะผมเรียกว่าไว้ผมยาวนะครับเป็นชาวเกาะ พอได้คุณวันดีเป็นเมียแล้วก็เลยแต่งตัวตัดผมเรียบร้อยนะครับนั่นคุณวันดีศรีตรังนะครับนี่เป็นหนังในยุคแรกๆนะครับที่คุณมานพอัศวเทพนั้นแสดงเป็นตัวเอกนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อแสดงหนังมานานนะครับก็ต้องปรับบทนะครับไปเป็นเรียกว่าเป็นตัวประกอบที่มีบทบาทเด่นนะครับเป็น พ่อบ้างนะครับเป็นหัวหน้านะครับเป็นตำรวจ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็นทหารก็เป็นนะครับคนจะจำคุณมานพอัศวเทพในบทสมทบนั้นได้มากกว่านะครับเนื่องจากว่าเป็นหนังในยุคหลังๆที่แสดงหนังบู๊นะครับและวันนี้ก็เป็นการร่วมไว้อาลัยอดีตพระเอกมานพอัศวเทพนะครับที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ แปดสิบหก ปีครับ